สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้พามาดูงานแสดง thesis ของอะไรวะ เด็กๆเด็กๆมัณฑนศิลป์ Silpakorn นะครับ ที่หอศิลป์กรุงเทพนะครับ มีอะไรตามไปดูครับ
กูก็ว่าอยู่เมื่อกี้จะไปหาแพรอยู่ มึงถ่ายให้แล้วเมื่อไหร่ งานกูศูนย์สามไม่มีน้อง drop
เอาเหรอ เอา
นู่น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 
อ๋อยินดีกับพี่แฟชั่นคุณแพ้ด้วยนะครับ จบแล้วนะครับ เราไม่รู้จบจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอของขวัญจากพี่มิวนะ
เดี๋ยวไปเจอกันทีเดียวครับ วันนี้เรามาอยู่ที่หอศิลป์นะครับผมมาดูงานแสดง thesis ของน้องๆ
เด็กนะครับ
อ่านะครับ วันนี้เรามารีวิวกันก่อนครับ เป็นไงครับ
อร่อยมากครับ อันนี้ได้มาจากดองกีโฮเต้นะครับ ถ้าเกิดมาซื้อช่วงเย็นเนี่ยลดราคาจากแปดสิบเก้าบาทเหลือแค่เจ็ดสิบเก้าเอง มันข้ามรหัสกูไปว่ะ
ทำไมอ่ะอย่าบอกนะ
drop ปะเนี่ย ใช่ไหม
<laughs> น่าจะโดน drop
ว่าเราเดินเก็บ
เอาสวัสดีครับพี่ไม้สวัสดีครับ
โอ้ thesis award ขอขอถ่ายหน่อยเด็กขอถ่ายหน่อยเด็ก
ได้ครับ
เอ้ยสวยดีว่ะป้ายเนี้ย
เฮ้ยอันอันนี้อันนี้
อ๋ออ๋ออันใหญ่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 อันนี้ทำอะไรอ่ะ
อ่ารีสอร์ทครับ
ไม่ใช่วันนี้มาทำอะไรอ่ะ
อ๋อมามาเฝ้างานครับพี่
อ๋อมาเฝ้างาน อ๋อเอาเอาจริงๆแล้วอันนี้อันนี้ทำอะไรทำรีสอร์ท
ครับอันนี้รีสอร์ทที่อ่ามอบประสบการณ์ธรรมชาติทั้ง สิบสอง รูปแบบครับภายในโครงการตามฟังก์ชันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละฟังก์ชันของตัวแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีรูปแบบคอนเซ็ปต์ที่แตกต่างกันไปครับโดยใช้
อืม อืม
ธรรมชาติแต่ละรูปแบบเนี่ยมางานมาร่วมกับงานออกแบบครับ
เด่นเด่นมีอะไรบ้างเด่นเด่น
อ่าเด่นๆอ่าก็ยกตัวอย่างอันนี้ก็ได้ครับเป็นตัว pool bar เนี่ยที่อยู่เป็นสระว่ายน้ำริมน้ำตกนะครับก็ได้ใช้คอนเซ็ปต์เหมือนกับว่าเวลาเราไปอ่าน้ำตกในสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะใช้อ่าฟังก์ชันในการแบบเอาข้าวเหนียวส้มตำมานั่งกินกันในสมัยก่อนผมเนี่ยก็เลยจะเอาสีพวกนั้นเนี่ยมาถอด
อ๋อ อ๋อ
color scheme มาใช้กับงานออกแบบ
โอ
แล้วก็ใช้
้
element เนี่ยให้มันมีความ tropical มากขึ้นนะครับให้
แล้วในตีมไม่เห็นมีไก่ย่างอะไรเลย
ไก่ย่างอยู่หลังหลังครัวพี่
อ๋ออยู่ในครัวอยู่ในครัว
ยังไม่ได้ปิ้งเลยพี่
อ๋อโอเคโอเคเฮ้ยได้ดูได้อยู่ด้วย
อยู่ มันงานได้อยู่พี่
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจก็มุกได้อยู่
ครับ
เออดีใจด้วยดีใจด้วย
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ คนนี้ทำเกี่ยวกับมังงะมังงะนะครับเอองานก็จะดูสนุกสนุกหน่อยมีการ์ตงการ์ตูนด้วยเพราะว่าอะไรงานถึงสีขาวครับ
โอเค เพราะว่าคอนเซปต์ก็น่าจะมาจากหนังสือมังงะ
อ่าหน้ามังงะก็สีขาวเฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดมังงะมันเก็บเก่าแล้วมันก็สีเหลืองนะ
ถูกต้อง สีเหลืองนี่ไงก็เลยมีแบบโทนเหลืองๆติดเข้ามา
อ๋อคิดไปแล้ว
อ่าเพิ่งกินเมื่อกี้
<laughs> เจอน้องรหัสนะครับแต่ว่าไม่ได้รู้จักกันหรอกครับเพิ่งจะมารู้จักกันในงานนี้ของขวัญของขวัญอะไรก็ไม่ได้มีให้เขานะครับ อะไรน้องรหัสมึงเหรอ
เปล่ายืมยืมไปเล่นปอกเด้งได้ปะ
<laughs>
ไพ่สวยไพ่สวย นี่ไง
อุ้ยอยู่แต่ตาไอสัตว์ดูแต่ตา
เขาไม่ได้เขียนไว้ มันเป็นมารยาท อ๋อ พี่แฮมเขาไม่ได้ขับรถมาครับทุกคน
อืมปกติเขาอ้างตลอดนะ
วันนี้มันแบบโอ้
ตั้งใจตั้งใจตั้งใจว่าจะไม่ขับรถมา
ไม่ได้ขับรถมาอยู่แล้ว
หรือว่าหรือว่าเขาเปิดโอกาสเออเดินมา
เพราะว่าประเด็นหลักๆของเราจริงๆวันนี้ก็คือโคโค
กระบือ
อย่าบอกนะอีกอีกขึ้นแบบไม่เอกขึ้นมาอีกเสียงหนึ่ง
ไม่ใช่ โคเหรอ
ไอ้
โคโคโควอล์ก
กูไม่อยากจะพูดเดี๋ยวมันจะเป็นซีรีส์เกาหลี
เฮ้ย อ่ะได้ว่า
พรุ่งนี้กู work from home ด้วย
มึง
เพราะว่าออฟฟิศติดแอร์ใหม่
มึงพรุ่งเนี้ยกูก็ work from home เหมือนกัน
เห็นป่ะมันดู
พรุ่งนี้กูก็ work from home เหมือนกัน
มันดูประจวบเหมาะป่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปหาพวกมึงที่ตึกด้วยอะ
ไอแพรอยู่นู่น
พี่ไม่ได้อะไรมาเลยว่ะ
อ๋อไปขอดูชุดหน่อยเว้ยโม้มานานแล้วอะไรชุดรีไซคงรีไซเคิลอะไร
เวลาเวลาสอนก็เอามามัวแต่ทำงาน
อ๋อไม่ เออ
ไหนดูดิมันดีแค่ไหนวะ
โอ้โหเหี้ยอ่าโมโมโมให้กล้องฟังหน่อย
เชิญค่ะ
ทำผ้าเองหมดเลย
โอ้ย
ยางพารา
หุย
แล้วก็ทำเป็นสิบสิบเมตร
หู ไอ้เหี้ย
แล้วก็เรียก
ร้อยเมตรค่อยมาพูดกัน
คำถามครับเชิญคำถามครับ
คำถามเอ่อแรงบันดาลใจ
คำถามคือ แรงบันดาลใจคือ ใจก็คือมาจากแบบสภาวะโลกร้อนใช่ไหมที่แบบในปัจจุบันเนี้ย เหมือนแบบมันอาจจะส่งผลให้มนุษย์เกิดการกลายพันธุ์หรือ
เฮ้ย
อะไรไปมากกว่านี้ในอนาคต
ไก่พันธุ์ อืม
ถ้าสมมติว่าสภาวะโลกร้อน มากขึ้นอ่ะมนุษย์อ่ะก็น่าจะแบบไม่สามารถอยู่บนดินได้อาจต้อง
เชิญหลัง
อืม
ย้ายถิ่นฐานอาศัยไปอยู่ในน้ำหรือที่อื่นไหม
อืม
อะไรเงี้ยเพื่อให้ตัวเองดำรงอยู่รอดก็เลยกลายเป็นแบบ mutant mutation
ก็เป็นแอเรียล
อืม ไอ้เหี้ยพูดนานจังขี้เกียจตัดต่อไอ้สัตว์
ไปถ่าย detail ใกล้ๆ
โอ้โหอ่า
งาน detail งาน detail
อุ้ยไอ้เหี้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
นี่หมดความแบบไบรท์เลยนะ
โทษมองไม่เห็นมองไม่เห็นโอ้ เขาภูมิใจมากนะครับอันนี้
ทำเองหมดเลย
ใช
มีมีแม่ติดตรงไหน
่
อันอันนี้ทำเองได้ปะ
ปะ
อันเนี้ย
นั่งเหล่าไม้อย่างนี้เลยอ่ะ
ที่โมเหมือนกันนะเอาจริง
เออตรง
แบบ
อะไรโอ้
ข้างล่างนี่คืออะไรผีเสื้อเหรอ
อันนี้ detail เหมือนจระเข้เลยนะครับ
ขอจับ
อันนี้ทำทำ detail ไงอ่ะ
ใช่ทำเองหมดเลย
ทำยังไงอ่ะ
ปั๊มเหรอ
ไม่ก็คือเหมือนแบบ
แม่พิมพ์ไม่ใช่คอนกรีตแม่พิมพ์
ยางพาราเหมือนเป็นแม่พิมพ์อยู่แล้วใช่ปะ
อ่า
แล้วเราก็เอาผ้าหนังอ่ะปูแบบเป็นเมตรสักประมาณเมตรสองเมตรอะแล้วเราก็เอายางพาราทาแล้วก็ลอกแล้วก็ทาแล้วก็ลอก
อืม โอ้แสดงว่างานฝีมือจริงๆ
ใช่
คนอื่นเขาไปซื้อผ้าสำเพ็ง
ทำไม
ใช่นี่
แต่เราไม่เราไม่อย่างนั้นเราไปซื้อผ้าที่พาหุรัตแทน
ใช่
แชร์เหมือนพี่อย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ
ลอกมาเหมือนกัน
ชอบลอก
นี่ทีสินกำลังบอกเลย
อันนั้นลอกงานค่ะอันนี้ลอกผ้า
โอเคโอเค
สวยสวย
โอ้เกือบเกือบได้ยินว่าเกือบได้ Thesis Award
เก่ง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 ให้รางวัลให้รางวัลไว้ให้รางวัล
อ่าคนเก่งคนเก่ง
ครับมอบรางวัลมอบรางวัล
ไว้ เอารางวัลครับ
อะไร
เซเว่นเซเว่น
เซเว่นเออไส้กรอกเซเว่นทำไมอะ
อันเนี้ยคือของพี่กับพี่ยศ
เออให้ให้ให้รู้
เดี๋ยวพี่ทำพาไปเลี้ยงตรงนี้โคโค่
ของพี่แฮมพี่ไม้พี่เอกอยู่
ไม่ที่ร้านไงพาไปเลี้ยงโคโค่เอาชุดมึงเปลี่ยนมาเนี่ย โอเค
ประมาณนี้ครับสำหรับหอศิลป์นะครับไปต่อกันที่ร้านเหล้าครับไป
ไป
<laughs> จบแล้วไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรจะพูดแล้วไอ้สัตว์ก็ประมาณนี้พามาดูงานนะครับสร้างแรงบันดาลใจจริงๆงานก็มีตั้งแต่วันที่เรามาถ่ายเนี่ยคือวันที่ยี่สิบเก้าอยู่ที่หอศิลป์
สามสิบสามสิบ
อ๋อวันนี้วันที่สามสิบแล้วไอ้เหี้ยมั่วซั่ว
สามสิบ ไปจนถึงวันที่สิบ
อ่าก็ประมาณ
สิบวัน
สิบวันนะครับใครอยากหาแรงบันดาลจงบันดาลใจก็มาได้ที่นี่นะครับน้องๆใครอยากจะเข้าสายการออกแบบมหาลัยก็อะไรก็ตามแต่แหละแต่ตอนนี้เรารู้แค่ที่เดียวว่ามันมาจัดที่เนี่ยคือของศิลปากรนะครับ
สายออกแบบอ่ะมาลองมาดูได้
โอ้ยเหี้ยหายใจไม่ออก เท่านี้แหละนะครับปีนี้ไม่มีอะไรแล้วเพราะปีที่แล้วอัดซะเยอะก็ไม่มีคนมาดูอยู่ดี
โอเค
<laughs> ปีนี้ก็เลยขออัดแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าอยากให้พวกเราพูดเยอะๆหน่อย
อืม
ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพราะว่าถ้าเกิดว่าพวกมึงไม่กด
และเป็นกำลังใจให้พวกเรา
sub กูก็จะพูดแค่นี้นะครับให้ดูแค่นี้
เออ เออ
โอเคลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ